มก๋วยจั๊บสามทุ่มนี่ original ของแท้อยู่นี่ ห้าสิบบาทชามเบอเริ่ม ไม่มีเสิร์ฟนะคุณผู้ชมต้องบริการตัวเองนะ แต่ว่าชามเดียวอิ่มเลยแหละ ให้เยอะ ให้เยอะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ยให้เยอะมาก อืม คือจะบอกว่าเครื่องในเขาอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะคุณผู้ชม ที่สุด อร่อยมาก เนี่ยคุณผู้ชมหมูกรอบเขาอร่อยมาก หมูกรอบเขาจะแบบชุบแป้งทอด แต่มันกรอบ แล้วมันไม่มันจนเลี่ยนไงมันก็เลยหอมอร่อยมาก อืม มาให้ได้นะคุณผู้ชมมันจะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง กินไปก็จะมีนี่อยู่รางรถไฟเลยบางซื่อ <laughs> บรรยากาศดีดี นะอืม เนี่ยเห็นคุณแม่กินอย่างนี้นะคะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า กินเผ็ดๆใส่พริกเยอะๆกินมันๆกินทุกอย่างเลยแต่คุณแม่มีตัวช่วยนี่ไงคะสลิมดิ้งไฟเบอร์สลิมดิ้งไดมอนด์เบอร์รี่ชามะนาวเป็นไฟเบอร์ มันจะดีถอกล้างลำไส้ กินแล้วเนี่ยจะทำให้ปากหายเหม็นฟันขาวเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวมีวิตามินอีวิตามินบีวิตามินซีและแคลเซียมไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็เป็นสูตรพัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งคุณผู้ชมนะคะอันนี้พอเรารับประทานอาหารมันๆพวกนี้ลงไปเนี่ยมันจะช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในการย่อยอาหารช่วยในระบบขับถ่ายแล้วก็ช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่เราไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้เราเป็นโรคหัวใจละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้หลอดเลือดเราตีบเราตันทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะแม่ชอบกินของกินของมันๆหมูทอดอย่างเงี้ยหมูกรอบอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะลดความอ้วนด้วยรับประทานสิบห่อพันห้าร้อยสองร้อยแก้วหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ ตอนนี้เราจัดโปรนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาหกห่อสามพันเราไม่ขายเราขายแค่พันเดียวส่งฟรีส่งได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันเราไม่ขายเราขายแค่พันห้าส่งฟรีส่งได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อราคาเต็มเจ็ดพันแล้วไม่ขายเราขายแค่สองพันส่งได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้ว สามสิบห่อราคาเต็มนะคะหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันส่งได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วเราขายส่งค่ะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแสนคนส่งออกไปทั่วโลกคุณผู้ชมสนใจนะคะซื้อของเราไปขายเลยค่ะนะคะไปเปิดตะกร้าใน TikTok ก็ได้ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งไทยทีชาไทยอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้ง คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะอันนี้เราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแสนคนละส่งออกไปทั่วโลกนะคะห่อหนึ่งเนี่ยมีสิบซองชงได้สิบแก้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเราไม่ขายนะแล้วจัดโปรค่ะนี่มีอย.นะผลิตทีเป็นล้านกล่องนะคะ ห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่ ห้าหกห่อหนึ่งพันราคาเต็มสามพันนะคะขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วค่ะสิบห่อราคาเต็มห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อนะคะราคาเต็มเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันชงได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบเก้าส่งฟรีด้วยสามสิบห่อราคาเต็มหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วส่งฟรีด้วยค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นไฟเบอร์ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่อันนี้นะคะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นสูตรคัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งค่ะรับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงมันจะดีกอกล้างลำไส้พุงยุบที่คุณแม่กินของมันมันเผ็ดเผ็ดอย่างนี้นะคะมันจะออกมาหมดค่ะคุณผู้ชมและอร่อยด้วยรับประทานสิบสองกล่อง สองพัน บาทหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วนะคะหนึ่งเดือนค่ะน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องไปดูดไขมันไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงอยากจะกินอะไรก็กินนะคะอันนี้อร่อยมากๆเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเราจัดโปรนะคะห่อกล่องหนึ่งเนี่ยมีสิบซองใช่ไหมคะห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยแต่ถ้าห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อ่ะพี่เก็บเงินแล้ว ใส่ถุงกลับบ้านพี่เสร็จแล้ว